สวัสดีครับทุกคนครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับและในวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA Morgan City นั่นเองนะครับก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งจะมา พาท่านผู้ชมนะครับไปทำกิจกรรมวันวาเลนไทน์นั่นเองนะสำหรับภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับคลิปเนี่ยก็อาจจะลงช้าหน่อยนึงนะอาจจะเลยวันวาเลนไทน์มา 2-3 วันแล้วนะครับแต่ที่ต้องขออภัยด้วยนะก็สวัสดีวันวาเลนไทน์ด้วยนะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมวาเลนไทน์เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีกิจกรรมอะไรให้เราได้เล่นกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็เรากดตัว H นะฮะสำหรับใครที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้ว ไปไม่เป็นก็คือนี่กดไปที่ GPS เลยนะครับแล้วก็ให้เราไปที่รายชื่อสถานที่นะท่านผู้ชมจะเห็นตัวข้อความสีเหลืองๆนะครับที่เขียนว่า Event นะแล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับสำหรับกิจกรรมเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอักษรสีเหลืองๆแบบนี้เลยนะเนี่ยลานกิจกรรมหลักนะครับเราก็กดไปเลยนะ โอเคนะครับเมื่อเรากดไปปุ๊บนะเราก็ ไปดูเลยนะครับว่าลานกิจกรรมอยู่ไหนนี่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนอยู่ที่เมือง SF นะครับซานเฟโรโอเคก็เดี๋ยวเราก็เดินทางไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเคทุกคนเราก็มาที่ตัวเมืองซานเฟโรแล้วนะครับผม กิจกรรมก็อยู่ด้านหน้านี้เองนะฮะ โอเคอยู่ไม่ไกลนะครับ ยังไงฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะทุกคนโอเคด้านหน้านี้เลยนะครับโอ้โหชมพูหวานแหววมากนะครับ โอ้ map อลังการมากทุกคน โอเคเดี๋ยวเอารถไปจอดก่อนโอเคคลิปอาจจะไม่ smooth เท่าไหร่นะครับ โอ้โห map ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับมือถือใครที่เข้ามาเล่นนะอาจจะมี lag อาจจะมีหน่วงกันบ้างนะถ้าคนเดินกันเยอะนะ แหมแค่ map นี่ล่อทรัพยากรเครื่องไปเยอะแล้วนะฮะ <laughs> โอเคนะครับก็ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับไปตามจุดเลยเนาะลานกิจกรรมหลักก็จะอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับ ถึงลานกิจกรรมแล้วนะครับมันก็จะมีตามจุดต่างๆเนี่ยจะมีจุดแลกของรางวัลเต็มเลยกด N นะครับ มันจะมีหัวกะโหลกวาเลนไทน์แล้วมีหมวกมีอะไรต่างๆนะครับก็ตามนี้นะครับของที่มีไว้ให้ทุกคนไปเก็บของเพื่อนำมาแลกนะครับอย่างเช่นนะครับอมยิ้มแล้วกันนะอมยิ้มเนี่ยลองแสดงตัวอย่างดู ก็จะเป็นอมยิ้มแบบนี้เลยนะครับติดที่มือนะ แล้วก็ถ้าอย่างเป็นหมวกหมีอ่ะ อ๋อนี่ไม่ใช่ผมไปกดแลกทำไมเนี่ยต้องแสดงให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่หมวกหมีจะเป็นประมาณนี้นะครับลองเป็นอะไรดีคาตานะติดเอววาเลนไทน์ นี่แบบนี้เลยนะครับเท่มากดูคาตานะเป็นสีชมพูหัวใจหวานแหวว นะครับ ก็มีปีกด้วยปีกวาเลนไทน์นะครับแสดงตัวอย่างโอ้ปีกแบบ นะเท่มากนะครับทุกคนโอเคในส่วนเรื่องของต่างๆท่านผู้ชมสามารถมาดูได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปเล่นกิจกรรมกันก่อนดีกว่าแต่ก่อนที่จะไปเล่นเนี่ยแน่นอนว่าผมต้องให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่า ของแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องใช้วัตถุดิบหรือว่าอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในการนำมาแลกนะ อย่างเช่นผมอยากได้ปีกอยากได้ปีกนะกดไปปุ๊บแล้วก็กดไปที่คำว่าแลกนะครับของที่ต้องใช้ก็คือต้นกุหลาบ10ต้นนะครับแล้วก็สติกเกอร์รูปหัวใจ1นะครับร่มหัวใจอีก2นะครับแล้วก็ใช้ cash อีก429นะฮะต้องเติม cash ด้วยนะครับอันนี้แต่สำหรับสายฟรีนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับสายฟรีก็มีเหมือนกันนะอย่างเมื่อกี้เนี่ยหมวกหมีใช่ไหมหมวกหมีวาเลนไทน์เนี่ยเห็นปะเนี่ย100,000 บาทนะครับแต่ว่าเราต้องเก็บต้นกุหลาบถึง100ต้นนะครับแล้วก็สติกเกอร์รูปหัวใจเนี่ย15ชิ้นนะครับร่มหัวใจด้วย50นะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะครับ3อย่างที่ต้องใช้เนี่ยก็เราต้องไปฟาร์มมานะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเริ่มฟาร์มมาแต่ละอย่างเลยแล้วกันนะ ก็ให้เรานะครับกด GPS ดูนะครับว่าของแต่ละอย่างเนี่ยหาได้จากตรงไหนบ้างนะครับเอาแบบใกล้ๆก่อนเลยนะมันจะมีทั้งหมด3อย่างใช่ไหมนี่ไงกระโดดร่มสื่อรักนะครับส่วนอันนี้เป็นการเก็บกุหลาบนะครับเก็บกุหลาบนี่เกือบ2กิโลนะครับต้องขี่รถไปเก็บเนาะอันสุดท้ายจะเป็นการติดสติ๊กเกอร์ก็กระโดดร่มเนี่ยก็100กว่าเมตรแสดงว่าจะอยู่บริเวณแถวนี้แหละนะครับกระโดดร่มกับติดสติ๊กเกอร์เนี่ยจะอยู่แถวๆนี้นะครับแต่เราลองไปเป็นติดสติ๊กเกอร์ก่อนแล้วกันนะ77เมตรนะครับด้านหน้านี้เลย โอเคมาละ มันก็บอกว่า1ครั้ง30นาทีโอเคมันก็น่าจะเป็นประมาณว่า1ครั้งต่อ30นาทีใช่ไหมมีกด N แล้วก็มันมีชื่อคนมาให้นะเมื่อกี้แสดงว่าเราต้องมา2คนนะดิใช่ป่ะ อ๋อมันต้องพาเพื่อนมาติดเว้ยทุกคนเดี๋ยวผมไปบอกเขาก่อน พี่ชายครับพี่ผมขอติดสติ๊กเกอร์หน่อยได้ไหมพี่ ได้ไหมครับมาติดสติ๊กเกอร์ผมหน่อย ขอบคุณครับ โอเคเข้าใจดีมาก ต้องพาเพื่อนมานะทุกคนนะหรือว่ามาหาเพื่อนในเกมก็ได้ กดไปเลยนะครับติดสติ๊กเกอร์รอเขายืนยันนะครับไม่ได้เหรออ๋อ delay ใช่ไหมครับโอเคครับ เขาอาจจะโดนติดสติ๊กเกอร์ไปแล้วแน่เลยใช่ไหม แสดงว่าผมต้องไปหาคนอื่นว่ะ คนอื่นแถวๆนี้พี่ครับพี่ ผมขอติดสติ๊กเกอร์หน่อยได้ไหมอ่ะ
มาลองหน่อยสุดหล่อ
ครับโอเคโอ้โหพี่คนนี้แม่งแบบแฟชั่นแบบเยอะมาก ติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยโอเคครับขอบคุณมากครับพี่โอ้โหแฟชั่นพี่นี่เต็มตัวเลยเนาะ <laughs> อ๋อเขาอยู่กัน2คนแบบขี่หลังอยู่ใช่ไหม <laughs> ผมก็ว่าอยู่คนเดียวมันจะติดไอ้แฟชั่นได้เยอะขนาดนั้นเลยวะนั่นแหละคนพอติดปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ของมานะครับซึ่งของที่ได้เนี่ยจะอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับนี่เลยกระเป๋าวาเลนไทน์นะข้อความสีชมพูเนี่ย นี่นะครับได้มาแล้ว1ชิ้นนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวลองไปที่ร่มหัวใจกันดีกว่านะฮะกระโดดร่มสื่อรักนี่เลย อยู่ด้านหน้าตรงนู้นเลยนะครับโอเควิ่งไปเลยนะฮะ โอเคมาถึงแล้วนะครับผม ก็กระโดดร่มตามหารักนะครับ1ครั้งต่อ10นาทีนะครับก็คือโดดได้ทุกๆ10นาทีโอเคกด N เลย นี่มาแล้วนะครับทุกคน โอ้ผมรีบกางเกินไปหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว ผมน่าจะรีบกางเกินไปว่ะทุกคน โอเคกางอยู่บนฟ้าเลยทีนี้อุ้ยมันก็จะมีให้เราโดดไปที่กลางหัวใจนั่นน่ะเห็นไหมจุดสีแดงๆด้านล่างนะครับทุกคนก็เล็งดีๆนะครับเวลาเล่นนะโอเคผมใกล้ถึงแล้วนะครับ โดดลงมาเลย โอเคทุกคน ทางซ้ายทางซ้าย โอเคตรงกลางพอดีนี่เรียบร้อยนะครับได้รับร่มหัวใจจำนวน1ชิ้นนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนกระโดดร่มแลกแต้มนะครับไอเทมก็อยู่ในกระเป๋าเหมือนเดิมนะครับนี่เลยนะครับร่มหัวใจนะก็รออีก10นาทีนะสำหรับใครที่อยากจะ โดดอีกนะครับเอาล่ะทุกคนก็หาไอเทมได้2อย่างแล้วซึ่งกิจกรรมบอกเลยว่าง่ายมากนะฮะทำมา2อย่างเดี๋ยวมาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการน่าจะไปเก็บไอ้ดอกกุหลาบใช่ไหมก็ GPS เลยแล้วกันนะว่าอยู่ที่ไหนนะผมดูเมื่อกี้อ่ะมันประมาณ2กิโลใช่ไหม นี่นะครับเก็บกุหลาบนะมาถึงสถานที่กันแล้วนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับก็วิธีการก็น่าจะเดินไปเก็บตามต้นเลยใช่ไหม ทำไมไม่มีเลยไม่มีจุดเลยอะ สงสัยคนเก็บกันหมดแล้วเนี่ยผมว่า <laughs> โอ้นี่ไงต้นกุหลาบ0/10นะครับโอ้โหคนเก็บกันเกลี้ยงเลยนะฮะ เนี่ยยืนกันแบบ <laughs> แคมป์กันแบบไม่ให้ต้นกุหลาบเกิดเลย <laughs> โอเคก็ขออนุญาตเดินวนตรงนี้แหละนะเดี๋ยวตัดคลิปไปตอนที่หาไอ้ดอกกุหลาบเจอนะครับ แล้วก็วิ่งหาเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยผมเจอแล้ว โอเคผมเจอไปขโมยเขารอเต็มเลยตรงนี้ โอเคผมได้รับต้นกุหลาบมาแล้ว1ต้น <laughs> โอเค นะแต่ไม่น่าทันแล้วแหละมีคนเยอะ โอเคตรงนี้ไม่มีอยู่แล้วโอเควิ่งหาดู ไม่เกิดว่ะโอเคนะครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะก็คือเก็บไว้ท่านผู้ชมดูได้ต้นแล้วนี่ไงมาแล้ว มาแล้ว
ต้องกด E รัวๆครับมันถึงจะได้ไวครับ
อ๋อกด N รัวๆถึงได้ไปเหรอดูดิ ใช่เหรอไม่มั่นใจว่าจริงหรือเปล่านะกด N รัวๆเนี่ย อาจจะโดนหลอกก็ได้ <laughs> โอเคคนเก็บกันเยอะมากครับตอนนี้ โอเคได้แล้วต้นกุหลาบนะฮะเฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นนู้น มาแล้วไปแล้ววิ่งไวกว่าเว้ยไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เก็บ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  โอเคผมได้ว่ะทุกคนเอาเรื่องว่ะเรานี่ก็ไวเหมือนกันนะเนี่ยโอเคพอก่อนแล้วกันนะให้ เขาเล่นกันไปนะเรามาทำคลิป ให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะน่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนใครที่อยากจะฟาร์มเพื่อมาแลกของเนี่ยก็รีบๆมาฟาร์มนะครับไม่รู้ว่ามันหมดระยะเวลากิจกรรมเนี่ย เท่าไหร่นะวันที่เท่าไหร่นะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยใต้คลิปนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้เหมือนผมก็จะได้ รีบนะครับรีบไปเก็บของกันนะอาจจะผ่านมา10นาทีแล้วใช่ไหมผมขอไปโดดล่มปิดคลิปดีกว่าโอเคถึงแล้วไปโอเค นี่ กระโดดไปเลยโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับใครที่ ชื่นชอบนะครับอยากให้ผมทำอีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับกดไลค์เยอะๆนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน